สามวิธีเปิดสร้างรายได้กับ TikTok Series ใครยังทำไม่เป็นให้ดูคลิปนี้ให้จบ สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตัว Infinity แปดแปด Partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ที่กินเพราะว่าทางกล้องถ่ายทำปั้นคุณสู่ดวงดาว TikTok ผู้รู้สอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ ก็มาบอก สาม วิธีนะครับการสร้างรายได้นะครับกับ TikTok Series กันเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะต้องทำยังไงก็ดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ส่วนใครยังไม่ได้สมัครนะครับ การทำซีรีส์นะครับก็อาจจะมีหลายๆคนสอนอยู่นะครับ แต่ว่าผมทำเป็นคอร์สสั้นๆ เล็กๆเอาไว้นะครับ ก็จิ้มที่ตะกร้าส้มของ TikTok ได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้มีตะกร้าอยู่นะ เพื่อนๆก็จิ้มที่ตะกร้าแล้วก็ลองเข้าไปดูตัวอย่างก็ได้นะครับอ่ะ ชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์และ ติดตามและอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ขอบคุณเพื่อให้เพื่อเป็นกำลังใจแล้วกันเนาะขอคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับโอเค แล้วไปดูวิธีการกันว่าเราจะสร้างได้ไงกับ สาม วิธีสร้างได้กับ TikTok Series เมื่อเราสมัคร TikTok Series ผ่านแล้ว แล้วเราก็ลงคลิปวิดีโอของ TikTok Series ผ่านแล้วเนี่ยนะครับวิธีที่เราจะต้องทำให้ สาม ขั้นตอนนี้เนี่ยในการโปรโมทซีรีส์ของเราได้นะครับหนึ่งเลย เมื่อเราทำผ่านแล้วเพื่อนๆจะเห็นไหมครับ ที่หน้าจอของผมตอนนี้จะมีคำว่าซีรีส์ขึ้นมาตรงหน้าโปรไฟล์ของเราเห็นไหมครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เราจะเจอซีรีส์พอตรงซีรีส์เนี่ยพอเราคลิกเข้าไป สมมติว่าอ่ะใครที่ไม่รู้ว่าอยากทำซีรีส์ยังไงให้คลิกเข้าไปนะครับพอเพื่อนๆคลิกเข้ามา ตรงนี้เขาจะมีให้เพื่อนๆซื้อ เพื่อนๆก็กดซื้อได้วิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่สองที่เราจะทำได้ก็คืออ่ากดย้อนลงมา วิธีที่สองก็คือการขึ้นไลฟ์สดครับ การขึ้นไลฟ์สดแล้วปักนะครับปักเหมือนปักตะกร้าสินค้าอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเพื่อนๆก็คลิกตรงไลฟ์สดเนาะ นะครับนะนะครับ แล้วก็ไปที่ไลฟ์นะครับนี่เนาะเพื่อนๆจะเจอคำว่าธุรกิจเห็นไหมครับ ก็กดตรงคำว่าธุรกิจครับ แล้วมันจะมีคำว่าเพิ่มซีรีส์เห็นไหมครับ เพิ่มซีรีส์เข้าไป แล้วก็กดตรงเพิ่มซีรีส์ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปกดเพิ่มซีรีส์ที่เราต้องการเพิ่ม เพิ่มได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆมีกี่อันเราเพิ่มได้หมดเลย เห็นไหม นะครับ แล้วก็ลบออกได้ด้วยเนาะอยู่ตรงนี้อ่ะเพิ่มไปเห็นไหมครับ ระบบมันจะขึ้นมาตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดไลค์ได้เลยพอเรากดไลค์เสร็จใช่ไหมครับอ่าโทษทีนะครับเพื่อนๆพอเรากดไลค์เสร็จนะครับไลฟ์สดตรงนี้นะครับ อืม พอเรากดไลฟ์สดเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตรงมุมข้างล่างตรงนี้ตรงมุมข้างล่างตรงนี้เนี่ยเมื่อมัน success เนาะเมื่อมันระบบมัน success ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เป็นธุรกิจเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูนะมันจะขึ้นเป็นคำว่าซีรีส์แต่ถ้าของเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้มันไม่ขึ้นคำว่าซีรีส์เนาะถ้าไม่ขึ้นนะครับอ่าลองคลิกดูอีกทีหนึ่งให้เรากดตรงเห็นไหมธุรกิจอีกทีหนึ่งแล้วก็กดตรงซีรีส์ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับแล้วเราก็มาเพิ่มตรงนี้ได้เห็นไหมตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีตะกร้าซีรีส์โผล่มาแล้วเห็นไหมครับ พอมีตะกร้าซีรีส์ตรงนี้โผล่ขึ้นมา เราสามารถที่จะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆของเราเข้าไปซื้อซีรีส์ของเราได้เลย ซึ่งสามารถซื้อตรงนี้ได้เลย แล้วเราสามารถพูดถึงได้ด้วยนะ เราสามารถพูดถึงได้ด้วยโอเคไหมแล้วก็ไม่ผิดกฎด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นระบบซีรีส์นะครับ ซึ่งการซื้อขายจะอยู่จากตรงนี้นะครับโอเคไหมเพื่อนๆก็ไปดูได้เลย อันนี้ก็คือระบบการสร้างรายได้กับซีรีส์ในรูปแบบที่ในรูปแบบที่อะไรครับ ในรูปแบบที่เอ่อ ที่สองนะครับในรูปแบบที่สองเนาะทีนี้เรามาดูรูปแบบที่สามนะครับทำคลิปรีวิวนะครับเพื่อนๆสมมติว่าผมทำคลิปเสร็จแล้วกันนะครับทีนี้เวลาที่เราจะแนบลิงก์เนี่ยเราจะแนบลิงก์ยังไงนะครับก็นี่เลยเพื่อนๆเห็นตรงคำว่าเพิ่มลิงก์ไหมครับคลิกเข้าไปครับ ให้เรากดตรงคำว่า Series ครับ เห็นไหมครับก็จะมี Series ขึ้นมาเราอยากเอา Series ไหนขึ้นก่อนกดเลยเห็นไหมครับตรงมุมตรงมุม มุมขวามือบนของแต่ละคลิปมันจะมีให้เรากดเห็นไหมครับกดเข้าไป เนี่ยนะครับขึ้นเป็นปุ่มแดงแบบนี้เนาะแล้วเราก็กดเพิ่มไปยังวิดีโออ่ะกดไปครับเห็นไหมมันก็จะเพิ่มแล้วเราเพิ่มได้อีกนะอ่ะกดเข้าไปครับกดเพิ่มลิงก์ไปที่ Series ผมจะใช้ตรง อันนี้แล้วกันเนาะนะครับอ่ะก็กดเพิ่มไปเห็นไหมครับพอเราทำเสร็จใส่คอนเทนต์ข้างบนเสร็จทำทุกอย่างเรียบร้อยเราก็กดโพสต์ไปได้เลยนะครับอ่ะเราก็กดโพสต์ไปเลยทีนี้เดี๋ยวสมมติว่าผมโพสต์แล้วกันโพสต์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอเราโพสต์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะขึ้นมายังไง อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับเมื่อเราโพสต์ Series ของเราไปแล้วเนี่ยนะครับ อพอเราเข้ามาในคลิปของเรานะครับเราจะเห็นว่าเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเป็นเป็นปุ่มสีส้มเห็นไหมครับแล้วถ้าเราแนบลิงก์ไป กี่ Series ก็แล้วแต่หรือ มันก็จะขึ้นเป็นตามนั้นเห็นไหมอย่างในของผมตัวนี้มันขึ้นว่าสี่เห็นไหมเป็นเลขสี่ผมก็จะคลิกตรงนั้นนะครับ พอคลิกเข้าไปตรงเลขสี่เห็นไหมมันก็จะมีเป็นการซื้อซื้อคอร์สเรียนขึ้นมา ซื้อระบบ Series ของเพื่อนๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบที่เตียวตัว TikTok เนี่ยเขาทำขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมี Series นะครับแล้วอยากให้มีคนไปซื้อ Series เนี่ยแปลว่าเราก็จะต้องมาเมื่อเราทำคลิปเสร็จเอาคลิปลงใน TikTok Series เสร็จแล้วเนี่ยเราอยากให้มีคนเห็นว่าเรามี Series แล้วมาซื้อ Series ของเราเนี่ย เราก็จะต้องมาทำคลิปสั้นเพื่อโปรโมท Series แล้วก็เอา Series อันนั้นเนี่ยมาแนบ เมื่อมีคนสนใจเขาอยากจะดูต่อ เขาก็จะเข้าไปซื้อ Series ของเพื่อนๆนั่นเองเนาะก็ทีนี้ก็ต้องไปทำ Series ที่มีคุณภาพแล้วแหละแล้วก็หาเนื้อหาที่มีคนอยากดูนะครับก็ไปลองดูกันแล้วกันนะครับใครที่ยังทำ Series ไม่เป็นนะก็ คลิกนะครับซื้อนะครับ Series ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรื่องของการ สร้างรายได้กับ TikTok Series หรือว่าใครอยากทำตัว Lazada Affiliate ก็ดูได้ใครอยากทำ โอ เอ แบบมืออาชีพหรือใครอยากขายสินค้าของ Lazada มาขายใน TikTok ก็เลือกซื้อ Series เอาแล้วกันเนาะนะครับก็ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์คอมเมนต์ repost นะครับแล้วก็ติดตามช่อง YouTube Infinity แปดแปด ด้วยนะครับ